สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ ทำสวนพาท่านผู้ชมมาอัปเดตดู ต้นอะโวคาโดที่ปลูกนะคะ เมื่อวานไม่ได้รดน้ำเขา แต่วันนี้ก็เขียวดีค่ะ วันนี้วันที่ 27 มีนา 2568 นะคะเมื่อวานไม่ได้รดน้ำ แต่ก็นำนี่ค่ะ นำตัวนี้มาบังพังแดดให้เขาอยู่นะคะ ตอนบ่ายๆค่ะ เขาก็สดชื่นดี ตัวนี้บุตเจ็ดนะคะ สดชื่นดีมากเลย ส่วน ต้นใหญ่ๆเนี่ยก็ โอ้แข็งแรงมากค่ะ ดูลำต้นนะคะท่านผู้ชมว่าวันนี้เขาโตแค่ไหน นี่ก็คือ ต้นนี้ แข็งแรงมากเลย มีลำต้นเป็นชั้นๆเลยค่ะ ร่มรื่นดีมากนะคะอะโวคาโด เขียวยอดเขียวหมดเลย สดชื่นค่ะ นี่ก็น้อยหน่าดกมากเลย ได้ห่อเรียบร้อยแล้วค่ะ อะโวคาโดต้นนี้ก็ดูนะคะท่านผู้ชม โอ้งามวันงามคืน จะพาไปดู TA21 นะคะ ว่าเป็นไงบ้างหลังจากที่ปลูกไป แต่เมื่อวานก็ไม่ได้รดน้ำนะคะ เมื่อวานไม่ได้รดน้ำหนึ่งวันไม่ได้ทำสวนไม่ได้รดน้ำสักต้นเลยมะนาวก็กำลังโตค่ะ มะนาวปลูกด้วยเมล็ด โตมากเลยเดี๋ยวนะคะท่านผู้ชม โตเร็วเหมือนกันนะผลไม้เนี่ย แป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บเดียวก็ลูกโต นะคะ ต้นอยู่ในบ้านก็ดกมากค่ะมะนาว ขนาดไม่ได้ใส่ปุ๋ย มาดูตัวนี้ TA21 นี่ค่ะบำรุงด้วยเศษกิ่งไม้ นี่ TA21 เดี๋ยวต้องวันนี้ก็ต้องมารดน้ำเขาหน่อย แล้วก็จะนำตัวนี้ค่ะ คุมไม่ให้เขาโดนแดด คือถุงปุ๋ยคุมตรงนี้ คุมแบบนี้เลยนะคะ คุมไม่ให้โดนแดด เดี๋ยววันนี้ต้องมารดน้ำหน่อยเมื่อวานไม่ได้รดน้ำเขา เดี๋ยวพาไปดูด้านนี้หน่อยนิดนึง ว่าโตแค่ไหน ต้นไม้ในสวน อะโวคาโด บาคาเดียต้นนี้ก็งาม นี่ค่ะเขียวเขียวสดชื่นจังเลยปลูกอะโวคาโดเนี่ย ดูแล้วก็สดชื่นตา งามมาก งามมากค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ชมดูยอด กระถินนะคะ กระถินตัวนี้อร่อยมาก ทำสวนชอบกินฤดูนี้ค่ะฤดู ไม่โดนฝน ถ้าโดนฝนแล้วไม่ค่อยกิน อันนี้ก็บัคคาเดียต้นนี้ก็งามแทงยอดดี แทงยอดเร็ว คือไม่นานนะคะ หลังจากทำสวนที่ลงคลิปไป แต่ก็จะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูว่า ต้นไม้อะโวคาโดเนี่ยเขางามเร็วแค่ไหน ที่บำรุงด้วยเศษกิ่งไม้ นี่นะคะท่านผู้ชมเนี่ย TA21 ต้นนี้ ก็แทงยอดดีค่ะวันนี้ยังไม่ได้รดน้ำ ก็จะมาทำรั้ว ล้อม คอกให้ต้นนี้ ยังไม่ได้มาทำค่ะ นี่ค่ะเขาเป็นพุ่มต้องให้เขาชน ตั้งอย่างนี้เดี๋ยวต้องมาทำแล้ว A034 ส่วนต้นนี้ เมื่อวานก็ไม่ได้รดน้ำก็สดชื่นดีค่ะท่านผู้ชม A034 ก็สดชื่นดี นำเศษ เนี่ยนะคะเศษไม้ มาบำรุงให้เขาเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ เศษต้นไม้มะม่วง อันนี้ก็จะรดหน่อยแล้วก็เอานำถุงปุ๋ยมาคลุมเหมือนกัน ดูค่ะท่านผู้ชม ต้นที่ปลูกด้วยเมล็ดนี่ก็งามวันงามคืน นะคะ งามเร็วมาก วันนี้จะพาท่านผู้ชม มาดูสวนนิดนึงหน่อยนะคะ อันนี้ก็ต้นนี้ก็ปลูกด้วยเมล็ด วันนี้ไม่ได้รดน้ำ จะแนะนำท่านผู้ชมให้รู้จักกับ ทุเรียนหน่อยค่ะ ทุเรียนต้นนี้นะคะ ทำสวนนะคะ ปลูกด้วย ล้างรากนะคะคือล้างรากเขาแบบเก็บเกลี้ยงเลยค่ะเหลือแต่รากจริงๆเลย งามเร็วนะคะท่านผู้ชมสูตรนี้ใช้ได้อยู่เหมือนกัน งามกว่าต้นที่ปลูกไม่ได้ล้างราก แสดงว่าการล้างรากทุเรียนเนี่ย เหมือนกับจะได้ผลอยู่นะคะท่านผู้ชม แล้ววันนี้พาท่านผู้ชมมา ดู มะพร้าวค่ะ ก็จะถ่ายมะพร้าวให้ท่านผู้ชมดูหลายวันแล้วก็ไม่ได้ถ่าย โอ้วันนี้น้ำเจิงเลย วันนี้รดน้ำต้นมะพร้าว นำปุ๋ยขี้วัวมาใส่ให้เขาต้นนี้ เพราะว่าเริ่มจะบำรุงต้นไม้แล้ว อันนี้ก็นำปุ๋ยขี้วัว มาโรย ไว้บ้างแล้ว นะคะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดู มะพร้าวนะคะ มันมี9ต้นออกจั่นแล้ว7ต้น โอ้แต่ก่อนไปดู มะพร้าวพาท่านผู้ชมมาดูอะโวคาโดต้นนี้ก่อน พลาดไม่ได้ค่ะเน้นอะโวคาโด ท่านผู้ชมดูต้นนี้นะคะหลังจากที่บำรุงด้วยเศษกิ่งไม้เนี่ยเขาต้นตอเขาก็จะตัวตรงละ แล้วก็งาม นะคะท่านผู้ชม แสดงว่าบำรุงด้วยเศษกิ่งไม้เนี่ยได้ผลนะคะ เดี๋ยวนะคะ มันก็ใบอ่อนเขาก็กำลังแทงยอด ลำต้นกำลังตรง อันนี้น่าจะเป็นต้นพันธุ์ พวกพระ14ถ้าจำไม่ผิดต้นนี้ ดูต้นนี้ ยอดอย่างงามเลยค่ะ อย่างงามเลย รถรับซื้อของเก่ามาต้องขออภัยด้วยค่ะ มาบ่อยๆ พุทธเจ็ดนะคะท่านผู้ชม พุทธเจ็ดต้นนี้ นี่ค่ะ เขาแทงยอดแล้วก็จะขึ้นอย่างนี้เลยค่ะท่านผู้ชม งามงามเร็ว พุทธเจ็ดบำรุงด้วยเศษกิ่งไม้เหมือนกัน ทำมีกล้วยหอม กล้วยหอมทองเป็นพี่เลี้ยง ก็โตวันโตคืนเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดู มะพร้าวหน่อยนะคะเผื่อสนใจจะปลูก มะพร้าวมี9ต้นแต่ออก จันแล้ว7ต้น ต้นแรกนั่นนี้ยังไม่ได้ออกจัน ดูนะคะ ออกจันแต่ไม่ติดดีเท่าไหร่นะคะ ต้นนี้ ออกจันมันแห้ง ดูนะคะ จันแห้งๆท่านผู้ชม ทำสวนก็ได้นำ เกลือมาโรยอยู่นะคะ เกลือมาโรยและตอนนี้ก็ นำปุ๋ยสูตรเสมอมาให้ บ้าง แต่ต้นนี้ ก็กำลังออกจันอยู่เหมือนกัน ไม่รู้จะมีลูกไหม เพราะว่ายังไม่โผล่ นะคะด้านนี้ก็มี ส่วนต้นนี้ที่ว่าสองต้นก็คือต้นแรกกับต้นนี้ที่ยังไม่ออกลูกยังไม่ออกจัน ส่วนต้นนี้ ทดลองนำปุ๋ยใส่พิเศษให้หน่อย เหมือนกับจะได้ผลนะคะท่านผู้ชมดูลูกเขา อ๋อดูลูกเขา เริ่มเหมือนกับโตขึ้นเริ่มจะแข็งแรงแล้ว ดูด้านนี้ คือนำนี่ค่ะ นำขี้ไก่แกบแล้วก็ มีนำปุ๋ยสุดเสมอมาให้ด้วยนะคะ ต้นนี้มีหมามอมมาด้วยค่ะ มาไม่มอม ดีใจมากขอออกจากบ้านแต่เช้าเลยร้องงิงงิง ออกได้ตัวเดียว พี่โก้ก็ไล่ตะคุบมอมไม่ให้มอมออก เนี่ยค่ะท่านผู้ชมหลังจากที่ใส่ปุ๋ยไปแล้วมันกับจะได้ผลนะคะ ดูเขา ติดลูก หลายลูกมันดูใกล้ๆนะคะ นะคะ เหมือนกับจันนี้มันกับจะมีเริ่มมีลูกติด หลายลูกแล้ว เท่าที่เห็นสี่ลูก ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ ที่ใส่ปุ๋ยหมายถึงว่า ให้ปุ๋ยเพิ่มเป็น พิเศษเพราะว่าลูกเขาร่วงเนี่ยค่ะ ยังไม่ดีพอ แต่นี้ก็กำลังออกจั่นอยู่ กำลังออกจั่น ส่วนจันเนี่ยติดลูกเดียว เนี่ยค่ะ มันร่วง ทำสวนก็ตอนแรกก็เหมือนกับมันแห้งๆแล้วมันก็ร่วง ก็เลยจึงคิดว่าไม่ได้ล่ะ เราจะต้องหาปุ๋ยมาบำรุงเขา แต่ก็ได้ผลนะคะ พอนำปุ๋ยมาใส่แล้วก็ ติดลูก ลูกแรกก็โตพอสมควร อันนี้ก็คือต้น มะพร้าว น้ำหอมอะค่ะ มาดูอีกทีนึงนะคะ ที่บำรุงแล้วก็ใส่ปุ๋ยพิเศษนะคะ ท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ เขาก็เริ่มติดแล้ว มีหลายลูก มันมีมดขึ้นด้วยอะค่ะ ด้านนี้ แห้งค่ะนะคะ ก่อนที่จะใส่ไม่ได้ยังไม่ได้ใส่ให้ปุ๋ยอะเห็นไหมคะเขามีลูกแต่เขาลูกแห้ง เพราะฉะนั้นต้องบำรุงค่ะ ก็จันก็ออกเรื่อยๆแล้ว ต้นนี้ก็เหมือนกัน ต้นนี้ก็บำรุงแล้วค่ะ เพราะว่ากลัวลูกออกมาแล้วแห้ง จึงทำสวนจึง นำปุ๋ย นะคะอัดปุ๋ยลงไปดูซิมันจะได้ผลไหม เนี่ยมันยังไม่ออกลูกตรงนี้ อัดปุ๋ยลงไปนะคะนำปุ๋ยขี้วัวโคขุน มาใส่ เขาก็ จะออกจันเรื่อยๆนะคะ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้ว เนี่ยค่ะ อย่างนี้ก็ น่าจะได้ผลหน่อย ก็งามดี มาไม่ลูกมา ฮะ มอมกินไก่ย่างแต่เช้าเลยเมื่อวานเช้าออกไปซื้อไก่ย่างให้ตัวละไม้ ชอบมากเลยออกมาสวน แล้วทำสวนก็จะไปรดต้นอะโวคาโดแล้วค่ะ รดอะโวคาโดต่อ ส้มโอก็เขียวดี แต่ไม่ค่อยติดลูกอะท่านผู้ชม เอาฉี่แล้ว นี่ค่ะอะโวคาโดที่ปลูกด้วยเมล็ด ต้นนี้ก็ยังใบเขียวอยู่ค่ะ ดูนะคะท่านผู้ชม โอเค ทำสวนก็อัปเดตให้ท่านผู้ชมดูแค่นี้ก่อน ทำสวนก็จะให้ท่านผู้ชมดูว่าต้นไม้มันโตมากน้อยแค่ไหน ฝนก็ยังไม่ตกนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้อากาศอุณหภูมิก็น่า 38 หรือ 39 องศาเซลเซียส แต่อะโวคาโดในสวนก็งามดีค่ะ ขอบพระคุณนะคะทุกท่านที่รับชม และทำสวนก็จะมาอัพวิธีปลูกอะโวคาโดให้ท่านผู้ชมดูเรื่อยๆ นะคะ ว่าโตมากน้อยแค่ไหน ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ